ขนาดจะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็บริเวณนี้จะเชื่อมง่ายนะครับจะเชื่อมง่ายมากสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการผ่าถังนะครับ แล้วก็การขยายถังเพื่อให้เพิ่มปริมาณในการ สร้างเตาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการผ่านะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับ ถ้าเรามีพัดมาหรือมีแก๊สตัดก็ดี แต่ผมไม่มีอุปกรณ์พวกนั้น ผมก็ต้องใช้ ลูกหนูตัด ก็ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยข้อต้องแข็งด้วยนะครับ ผมทำมาเยอะก็เลย เรียนรู้ มุมรู้อะไรมันนะครับ เราเลือกถังที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง ที่มีรอยเชื่อมตรงกลางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ จนกว่าไปถึงจนไปถึงขั้นตอนที่เราผ่า ขยายถัง ถ้าใบมันเริ่มต่ำแล้วเนี่ย ให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าใบหนา ปกติผมใช้ใบบางตัดนะครับตอนนี้ใบบางหมดพอดีก็เลยต้อง ใช้ใบหนา ถ้ามันเริ่มน้อยลงแล้วเนี่ยให้เปลี่ยน ไม่งั้นมันจะเด้งนะครับ เด้งแตกเลย ตาผมเกือบ หลายเที่ยวแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนการผ่านะครับ มันจะมีขั้นตอนการผ่า ขยายถังให้มันใหญ่ขึ้นผมจะให้มันใหญ่กว่าที่ผมเคยทำมานะครับ ตัวนั้นมันแค่ห่างมา4 นิ้ว แต่ตอนนี้ผมจะให้มันห่างมา35 เซนเลย ให้พื้นที่มันกว้างขยายการบรรจุได้เยอะขึ้นนะครับ มันจะเปลืองใบพอสมควรนะพี่น้อง ใช้ประมาณ 3-4 ใบนั่นแหละในการกรีดแต่ละถัง แต่ข้อดีของลูกหมูนะครับ มันก็ทำให้ รอยตะเข็บมันตรง แล้วก็ สูญเสียเนื้อเหล็กน้อย ถ้าเราตัดแก๊สก็จะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ตัดพัดมากก็ดีกว่า อยู่นะฮะถ้าเรามีอุปกรณ์เนาะ เราก็ใช้อุปกรณ์1 ใน 3 อย่างที่เรา มีในการตัด จะตัดเลเซอร์เลยก็ได้นะครับ แต่พอถึงขั้นตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะกลับข้างลูกหมูนะครับ เพราะว่า มันอันตราย ผมดัน เอาตามที่ผม ทำมาแล้วกัน แต่อันตรายแบบนี้อันตรายมากครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ถ้าเป็นชุดแรกที่ผมทำเนี่ย ผมก็เอาแค่นี้ ผมไม่ขยายต่อ แต่ตัวนี้นะครับ ผมจะขยายต่อโดยการใช้ เหล็กฉาก นะครับ1 นิ้ว ผมตัดความยาว 35 เซน แล้วก็บากร่องกลางนิดนึงนะเพื่อจะให้ขยายได้ ขั้นตอนการขยายนี่ค่อนข้างจะ อันตรายอยู่นะครับ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง แล้วก็กำลังที่ค่อนข้างเยอะอยู่ พอสมควร นะเห็นไหมครับ อันตรายนะครับอันตรายนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ใช้เท้าช่วยนะครับ ทำงานกับเหล็กนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมใช้ตัวนี้ก่อน ตอนแรกผมใช้นี่ ทีนี้ก็เอานี่เลย ผมได้แผลไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ อันตรายก็ต้องทำครับ ใจเรามันรัก โอเค ได้แล้วนะนี่ ได้เลือดแล้ว เป็นเรื่องปกติของผมนะครับ ค้ำแบบนี้นะครับ เราจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับพี่น้องนี่ เห็นไหม แล้วก็ ตัวกลางตัวหนึ่งนะครับพอดีเหล็กผมหมด นี่ พอเรา ได้มา2ใบนะครับเดี๋ยวทำให้ดู2ใบนะครับเอามาตั้งประกบคู่เลย ระวังเด้งเลยนะครับ นี่2ใบหันฝั่งนี้นะครับพี่น้องเข้าหากันเลย ถ้าแบบให้มันกว้างขึ้นน่ะมันจะเชื่อมง่ายนะครับ เพราะว่า มันกว้างขึ้นนะ เอามาจ่อแค่นี้ก่อน แล้วเราก็ หาวิธีอันนี้เป็นใบแรกเหมือนกัน <laughs> ที่ผมขยายนะครับพี่น้องแต่ต้องใช้เหล็กฉาก ตัวเดียวนะครับในการค้ำ2ใบ ผมเอาเข้ามานี่ก่อนอึ๊บ เข้าแล้ว1ใบ2ใบแล้ว เหลือตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว หาวิธีกัน ทำไปด้วยนะครับอันใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ อึ๊บโอเค เข้าแล้ว ทีนี้เหลือ ถ้าเป็นไปได้นะครับให้แต้มเลยหรือไม่ก็เอา คีมล็อกนะครับมาจับ คีมล็อกมาจับไว้ เหลือตัวนี้ผมจะทำไงดี ถ้าจะเข้าไปข้างใน ถ้าคว่ำ เดี๋ยวนะ ผมจะนอนถังก่อน ไม่ได้อันตรายครับ อันตราย ผมต้องแต้มก่อนนะพี่น้อง หาวิธีแล้วแต่ใครถนัดนะครับ ผมเข้าไปข้างในดีกว่าผมถนัดข้างใน ผมใช้นิ้วง้างเลยนะครับพี่น้อง โอเค ข้างในดี ตัวกลางยึดได้แล้วนะครับ ยึดได้แล้ว ส่วนฝั่งนี้ ใช้เข่าดันนะครับ พี่น้องไม่ได้เห็นรูป โอเค ตอนนี้เหล็กทั้ง2ตัวนะครับ ก็ประกบกันเรียบร้อย ประกบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้พื้นที่ขยาย เพิ่มขึ้น นี่นะครับ เราได้พื้นที่ขยายเพิ่มขึ้นเยอะเลย เป็นเตาที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ อย่างน้อยๆถังนึงเนี่ยไม่ให้ต่ำกว่า3กระสอบนะพี่น้อง ได้แล้ว1ชุด ทีนี้เราก็เอาครีมล็อกมาจับแล้วก็แต้ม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 ให้มันอยู่นะครับ นี่คือการผ่าถัง ส่วนการทำฝานั้นเราก็ไปเปิดอีกใบหนึ่งนะครับ เปิดอีกใบหนึ่งแล้วก็ทำตามที่ผมบอกใช้คน2คนงัดขึ้นมานะครับ แล้วก็คว่ำเหยียบขยมเอาไม้กระทุ้ง ตอนนี้ก็เป็นคลิปเบื้องต้นในการสอนผ่าถังแล้วก็ขยายถังนะครับ ให้ได้ปริมาตรที่มันเยอะกว่า ให้มันเยอะกว่าตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นสุกแล้ว พี่น้องก็ลองทำดูแต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมเนี่ยได้เลือดแล้วนะครับ ผมทำงานแบบไม่ได้หวงแรงนะครับ ผมซาดิส <laughs> ก็ถือว่าเตาตัวนี้คนซื้อก็จะคุ้มค่า คนเผาอย่างผมก็จะคุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับพี่น้องใครที่ทำเป็นนะครับ เอาไปทำเลย ผมไม่หวงนะครับ ไม่หวงความรู้ ตอนนี้แต่ต้องตีมุมจับมุมให้มันเท่ากันนะครับ เพราะว่าฝาเราเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันที่สุด เพราะว่าการเชื่อมสังเกตจากข้างล่างนะครับ ก็ยังไม่เท่ากัน อาจจะเป็นที่พื้นด้วยนะครับ เป็นที่พื้นด้วยนะครับ ประมาณนี้อ่ะอย่างนี้ได้อยู่ แล้วก็หาครีมล็อกมาหนีบเอา หนีบแล้วก็เชื่อมแปะเอานะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องได้เอาไปประยุกต์ใช้วิธีทำของผม แบบนี้ทำให้เราได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาก แล้วก็การทำท่อนะครับ ท่อคู่แบบนี้ทำให้ความร้อนมันสูงนะครับ ความร้อนมันสูงมาก ปริมาตรเราได้ เราไม่ต้องเน้นความสวยงามให้มันโค้งกลมสักเท่าไหร่นะครับ พี่น้องก็ให้มันได้พื้นที่มากขึ้นในการใช้เหล็กเก่ารีไซเคิลเอามาทำประโยชน์ในการสร้างเตานะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แล้วฝากพี่น้องช่วยแชร์ด้วยนะครับ และติดตามไว้เรื่อยๆ ผมจะ test ให้ดูทุกใบนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับขนาดจะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็บริเวณนี้จะเชื่อมง่ายนะครับ จะเชื่อมง่ายมาก ได้ใหญ่กว่าเดิม